ราคา 30 ล้านบาทเนี่ยเขาจะมีบรรยากาศแบบไหน ที่เนี่ยเขาติดแม่น้ำท่าจีนใช่ไหม ร้านที่เราตั้งใจมา ปิดปรับปรุง Morning ทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไป One Day with Me กับเรานะว่าในหนึ่งวันนี้ เราจะทำอะไรบอกก่อนว่าเดี๋ยววันนี้เราจะ ไปทำงานนะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเราทำงานเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยว วันนี้เราจะไปทำงานด้วยกัน ขับรถกัน วันนี้เราก็จะไปแถวนครปฐมนะประมาณพุทธมณฑลสาย 7 ก็เดี๋ยวเราไปหาร้านกาแฟ ไม่ใช่หาร้านกาแฟสิ เราหาร้านกาแฟมาแล้วว่าเราจะไปร้านไหน ซึ่งร้านเนี้ยเราอยากไปมานานมากแล้วเขาเปิดมานานสักพักและมีสาขาอื่นแล้วด้วย แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไปสักทีวันนี้ก็ไปโซนนั้นก็เลย เดี๋ยวไป กินกาแฟ ร้านนั้นก่อนที่เราจะไปทำงานกันที่สาย 7 นะ วันนี้อากาศค่อนข้างขมุกขมัวกันเลยทีเดียว แอบก็ แอบเซ็งๆนิดนึงเพราะว่า งานของเราอยากได้ ฟ้าใสๆโปร่งๆฟ้าๆแต่ว่าวันนี้คือ ฟ้าขาวเชียว ถึงแล้วทุกคนไปกินกาแฟกันดีกว่า สวัสดีครับ อันนี้ครับ หนึ่งครับ เรามา ดูกันว่าจะกินอะไรดี อาหารน่ากินมาก นี่ ครับ เอาลาเต้เย็นครับ ไม่หวาน แล้วก็เอาครัวซองอัลมอนด์ครับ
ครัวซองแอลมอนด์นะครับ
ครับสองอย่างครับ ร้านสวยมาก เรามาแต่เช้าคนก็มากันเยอะแล้วนะ ตอนนี้ประมาณ 9 โมงนิดๆ คนก็มากันเยอะละขนาดวันนี้วันธรรมดา ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ น่าจะแน่นเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาลองชิมกันว่า ครัวซองของเขาเป็นยังไง แล้วก็กาแฟเป็นยังไง เราชอบกินครัวซองมากๆ แต่วันนี้อยากลองครัวซองอัลมอนด์ ปกติจะชอบกินเพลน แต่เปลี่ยนบ้าง ลาเต้เย็นไม่หวานนะ แต่ว่าเขาก็จะมี ไซรัปมาให้เผื่อใครอยากจะเติมหวานก็เติมเองได้เลย มันจะออกนมๆนิดนึง แต่ก็ไม่ได้นมมากขนาดนั้น ยังมีความเป็นกาแฟ ยังมีรสกาแฟ อยู่ก็อร่อย เดี๋ยวมาลองครัวซองกัน อร่อย แป้งแบบกรอบนอกเหนียวใน ใครกินครัวซองแล้วแบบ เรียบร้อยบ้าง จานแบบว่าเละเทะมาก <laughs> เดี๋ยวรีบกินแล้วก็เดี๋ยวไปที่ ทำงานละ แต่ทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวเช้าเสร็จแล้ว มีกาแฟ ลงท้องเรียบร้อยก็มี แรงไปทำงาน กันต่อแล้ว 26 นาที เดี๋ยวถึงที่ที่ทำงาน ครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ location ทำงานของเราวันนี้แล้วนะ ที่นี่ก็คือโครงการ CHANN The Riverside ของ Asset Wise นะ ซึ่งหลายๆคนก็ยังไม่รู้ว่าเราอ่ะเป็นช่างภาพเกี่ยวกับการถ่ายอสังหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโด หรือว่าโรงแรมอะไรพวกนี้ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เรามาถ่ายรูปที่นี่ เราก็เลยอยากจะพามาดูว่าการทำงานของเราใน1วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง และสาเหตุที่อยากพามาดูบรรยากาศของการทำงานเราวันนี้ ก็เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการแรกของ Asset Wise ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ แล้วก็จะพามาดูกันว่าบ้านราคา 30 ล้านบาทเนี่ยเขาจะมีบรรยากาศแบบไหน ตอนนี้ขอไปถ่ายรูปก่อน เลนส์หลักที่เราจะใช้ในการถ่ายบ้านก็คือ 16-35 นะ ก็นี่เราใช้ตัวนี้ ไป ตอนนี้มาถ่ายส่วนกลางแล้วนะ ส่วนกลางสวยมาก ที่เนี่ยเขาติดแม่น้ำท่าจีนใช่ไหม แล้วสระว่ายน้ำอ่ะเขาก็อยู่ริมน้ำเลย นี่เดี๋ยวพาไปดู สวย โอเคทุกคนตอนนี้ก็ ถ่ายงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตอนแรกนึกว่าประมาณ บ่ายสองน่าจะเสร็จแต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นแล้ว วันนี้ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงเพราะว่าบ้านมันมีหลายหลังใช่ไหม แต่ว่าสวยมากเลยอะโดยเฉพาะส่วนกลางนะ นี่วันนี้ ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยตั้งแต่เมื่อเช้าที่ไปกินครัวซองกินกาแฟมา เดี๋ยวไปหา ข้าวเย็นกินกันดีกว่า10 บาทหมดแล้ว เร็วมาก อยากให้อีกแต่ว่าไม่มีเหรียญแล้วอะตู้รับแบงค์มันเสีย เดี๋ยวไว้คราวหลังค่อยไปให้ต่อ ไปกินข้าวกัน อันนี้คือรายการของปลาที่ปล่อยได้นะ ใครจะปล่อยปลาก็ ใช้ปล่อยปลาพวกนี้เอา แต่ว่าปลาที่ปล่อยไม่ได้เขาก็จะเขียนบอกเหมือนกัน อย่างนี้ ใครจะปล่อยปลาก็ อ่านก่อนเนาะว่า ปลาอะไรปล่อยได้อะไรปล่อยไม่ได้ เพราะว่า บางทีถ้าเกิดว่า ปลาที่เขาบอกอะว่ามันปล่อยไม่ได้ ลงไปคือ ปลาอาจจะตายได้ไง จากที่เราจะทำบุญกลายเป็นบาปซะงั้น โดยไม่รู้ตัว ก็ ศึกษาก่อน ไปตอนนี้ แวะให้อาหารปลา เสร็จเรียบร้อยและรวดเร็ว ต่อไปก็ไปให้อาหารเราบ้าง คน ร้านที่เราตั้งใจมา วันนี้ ซึ่ง เป็นร้านของญาติเราเอง แต่ว่าเรายังไม่เคยไปใช่ไหม วันนี้ไหนๆก็มาแถวนี้แล้ว ก็ว่าจะไป ปิดปรับปรุง หาร้านอื่นก่อน นี่ตอนแรกร้านที่จะไปคือร้านนี้นะ 45 Boutique Cafe
อืม ทุกคนข้าวผัดอร่อยมากคือ ข้าวมันไม่แฉะแล้วมันมีกลิ่นไหม้ๆอ่ะ ชอบข้าวผัดที่แบบมันมีความไหม้ของกระทะอ่ะแล้วปูเขาก็ให้มาเยอะมาก อร่อย อร่อยบ้าง อื้อหือ มีไส้นะไส้กุ้ง ใหญ่มาก ร้อนมาก อร่อยนะ แป้งเขาเหนียวๆหนึบๆ ไม่เละ
ทุกคน ข้าวร้านนี้อร่อย แนะนำเลย ใครมาแถวนี้โอจุ๊บ จีบต้มเปาอยู่ที่ปั๊มปตท.นะ มีที่จอดรถแน่นอน นี่ก็ ซื้อข้าวผัดปู กลับบ้านมาอีกหนึ่งกล่อง โอเค เรากลับบ้านกันดีกว่าวันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:40 แล้ว เดี๋ยว ไปเปลี่ยนเสื้อแล้วเดี๋ยวไป ฟิตเนสกันแป๊บหนึ่ง ลืมหยิบน้ำลงมา แฮ่ นี่ก็เป็น One Day with Me กับเรานะ เราก็พาไปดูว่าจริงๆแล้วเราทำงานอะไร แล้วก็กิจวัตรประจำวันของเราประมาณไหน แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกวันหรอก อย่างไป cafe เราก็ไม่ได้ไป cafe ทุกวันนะ ปกติเราก็จะชงกาแฟกินเองตอนเช้าในทุกๆวัน ถ้าเกิดว่าอยู่บ้านหรือจริงๆแล้วออกไปข้างนอกอ่ะ เราก็จะชงกินเองเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้มันเป็นร้านที่เราอยากไปแล้วมันก็เป็นทางผ่านที่เราต้องไปพอดี เราก็เลยแวะสักนิดนึง แต่ถ้าเกิดใครอยากที่จะเห็นรูปสวยๆของวันนี้ เดี๋ยวเราแปะลิงก์เอาไว้ให้ดูข้างล่าง จริงๆแล้วถ้าคลิปนี้ลงรูปน่าจะอยู่ในโพสต์ของ Facebook แล้วแหละก็ไปติดตามดูกันได้ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย